สิ่งที่ท้าทายที่สุดของผมในส่วนของการเป็นผู้บริหารก็คือการทำยังไงให้ธุรกิจเนี่ยสามารถเดินต่อไปได้ ผมโชคดีครับที่มีพนักงานที่รักผมทุกคน ผมโชคดีครับที่มีตัวแทนนายหน้าช่วยกันนำพา solution ที่เรานำเสนอเนี่ยไปส่งต่อกับลูกค้า สวัสดีครับ ผมบีพงษ์ธวัทน์ ก้าวสัมพันธ์ครับ ปัจจุบันเป็นกรรมการบริหารบริษัทศรีกรุงโบรคเกอร์ครับ ถ้าย้อนกลับไปปีที่แล้วเนาะในช่วงที่มีโควิดครั้งแรก เรากำลังจะมีทริปไปประเทศอิตาลีกับตัวแทนนายหน้าหลายคน ก็รู้สึก เอ๊ะทำไมมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนวันหนึ่งที่คนที่ประเทศอิตาลีติดพร้อมกันวันเดียว 300 คนครับ วันนั้นเรารู้แล้ว ว่าโลกนี้คงไม่ธรรมดาและคงจะต้องเปลี่ยนพวกเราไปตลอดไปครับ 45 ปีที่ผมเกิดมาผมไม่เคยเจอโรคระบาดแบบนี้นะครับ แต่ย้อนกลับไปเนี่ย100 กว่าปีที่แล้วก็มีโรคระบาดแบบนี้ชื่อว่าไข้หวัดสเปนอยู่แล้วครับ และมันก็ได้หายไปจากโลกครับ เพราะฉะนั้นผมก็พยายามจะมองโลกในแง่ดีนะครับ ตอนนี้ไม่ได้กังวลเท่าไหร่แล้วครับ เพราะว่าผมส่วนตัวเป็นคนดูฟุตบอล ก็เห็นสนามฟุตบอลที่ประเทศอังกฤษหรือฝั่งยุโรปเนี่ยเปิดให้คนเข้าไปใช้ชีวิตปกติแล้ว เพราะฉะนั้นความกังวลเนี่ยเบาบางไปแล้วครับ แต่ว่าก็ยังกังวลในเรื่องของเศรษฐกิจอยู่ อยากจะให้คนไทยได้รับวัคซีนมากกว่า 70% 90% เพื่อให้เรากลับไปมีชีวิตที่ปกติ สิ่งที่ท้าทายที่สุดของผมในส่วนของการเป็นผู้บริหารก็คือการทำยังไงให้ธุรกิจเนี่ยสามารถเดินต่อไปได้ ผมโชคดีครับที่มีพนักงานที่รักผมทุกคน ช่วยกันทำงานดูแลลูกค้า ผมโชคดีครับที่มีตัวแทนนายหน้า ช่วยกันนำพา solution ที่เรานำเสนอเนี่ยไปส่งต่อกับลูกค้า และผมก็โชคดีครับที่มีพันธมิตรทางธุรกิจอย่างบริษัทประกันทุกๆที่เลยมาช่วยผม หากปราศจากทีมเวิร์กที่พวกเราทุกคนเนี่ยช่วยกัน เราคงจะไม่สามารถนำเสนอ solution ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าได้ครับ ใน 8 เดือนที่ผ่านมาครับเรามียอดขาย 3,270 ล้านนะครับ เติบโต 19% จากปีที่ผ่านมา ซึ่งเป็นยอดขายของบริษัทศรีกรุงโบรคเกอร์ศรีกรุงโบรคเกอร์ประกันชีวิต แล้วก็บริษัท 724 Market ครับ ยอดขายเราเติบโตเนี่ย 19% เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็มาจากประกันโควิดนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าสินค้าประกันโควิดเนี่ยช่วยให้เรามียอดขายที่เติบโตขึ้น ในส่วนของงานประกันรถยนต์นั้น เรามียอดเติบโตเพียงประมาณ 5% ครับ อย่างไรก็ดีครับ ผมก็ถือว่าดีแล้วที่เรามียอดโตนะครับ ธุรกิจของเราเป็นหนึ่งในไม่กี่ธุรกิจนะครับที่ยังมียอดเติบโตอยู่ ก็จะมีประกัน มีธุรกิจโรงพยาบาล มีธุรกิจเกี่ยวกับยาและเครื่องมือแพทย์นะครับที่ยังเติบโตอยู่ครับ สิ่งที่ผมเห็น ในช่วงโควิดนี้ก็คือพวกเราทุกคนครับนายหน้าประกันวินาศภัยเนี่ยโชคดีมาก ที่ในรอบนี้เนี่ยประกันโควิดอยู่ฝั่งประกันวินาศภัย เราทุกคนก็เลยสามารถขายประกันโควิดได้ หากโรคที่เกิดอุบัติใหม่ในรอบหน้าเนี่ย กรมธรรม์ที่ออกมาอยู่ฝั่งประกันชีวิต เราก็จะไม่สามารถขายได้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีบัตรนายหน้าประกันชีวิต เพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนปรับตัวครับ อย่างน้อยมีบัตรนายหน้าประกันภัยและประกันชีวิตเก็บไว้ วันข้างหน้าโอกาสของเราเปิดครับ ถ้ามีผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆออกมา ไม่ว่าจะฝั่งประกันภัย หรือฝั่งประกันชีวิต เราก็จะสามารถเข้าถึงโอกาสนั้นได้อย่างรวดเร็วครับ ก็อยากให้ทุกคนปรับตัวครับ เราอยู่ในสังคมของการปรับตัว การปรับตัวเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้ในทุกวันเลย อย่างผมมีประสบการณ์จากการทำประกันเจอจ่ายจบอะครับ ทุกๆวันเนี่ยผมต้องมานั่งลุ้นว่าเฮ้ยพรุ่งนี้จะขายไหมประกันเจอจ่ายจบ พรุ่งนี้จะมีบริษัทอะไรปิดแผนการขายไหมพรุ่งนี้จะมีบริษัทอะไรเปิดแผนการขายไหม ทุกวันนี้ครับเราต้องอยู่ในสังคมที่ปรับตัวเร็ว สังคมดิจิทัลครับผมคาดหวังจะเห็นตัวแทนนายหน้าทุกคนนะครับ ปรับตัวเปลี่ยนแปลงให้ทันต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วครับ ผมเชื่อว่าการปรับตัวเนี่ยจะเป็นคุณสมบัติที่สำคัญสำหรับนายหน้ารุ่นใหม่ ไม่ยึดติด เปลี่ยนแปลงและปรับตัว หากเรามี 3 ข้อนี้นะครับ เราจะสามารถอยู่ในสังคมใด ๆ ก็ได้ ที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาอย่างสังคมดิจิทัลนะครับ ครบรอบ 31 ปีศรีกรุงโบรคเกอร์นะครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณบริษัทประกันวินาศภัยและบริษัทประกันชีวิต ที่มีส่วนสนับสนุนเราให้เติบโตมาถึงขนาดนี้นะครับ ขาดไม่ได้ผมต้องขอบคุณตัวแทนนายหน้าทุกคนครับ ที่มีส่วนช่วยเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของเรา และที่สำคัญที่สุดนะครับ ผมขอขอบคุณพนักงานทุกคนนะครับ ที่มีส่วนช่วยให้บริษัทเนี่ยให้บริการลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผมขอบคุณทุกๆท่านที่มีส่วนร่วมในการทำธุรกิจร่วมกันกับผมนะครับ และผมขอขอบคุณลูกค้าที่มีส่วนสนับสนุนในผลิตภัณฑ์ประกันภัยและประกันชีวิตของเราทุกคนครับ ขอบคุณครับ